สงสัยไหมว่าหนี้ที่ท่วมโลก หมื่น ล้านล้านบาท ไทยก็เป็นหนี้ อเมริกาก็เป็นหนี้ ญี่ปุ่นจีนก็มีหนี้ อ้าว แล้วคำถามคือใครเป็นเจ้าหนี้อ่ะคำตอบสั้นๆก็คือเราเราเราทุกคน ฮะ ยังไงอ่ะ อธิบายแบบยาวๆเลยนะครับ คือสมมุติรัฐบาลเขาจะกู้เงินแต่ละที เขาจะไม่เดินเข้าไปแบงค์นะ แต่เขาจะออกเป็นตราสารหนี้หรือพันธบัตรเอามาเร่ขายใช่ไหมแล้วจะเห็นว่าพันธบัตรรัฐบาลไทยหรือของอเมริกาก็ได้ ออกมากี่งวดก็ขายหมดเร็วตลอด เพราะคนแห่กันไปแย่งซื้อไปแย่งกันทำไมอ่ะ ข้อแรกครับมันได้ดอกเบี้ยดีกว่าเงินฝาก และข้อ สอง คือมีรัฐบาลค้ำประกัน รัฐบาลเขาไม่เคยบิด คนก็เลยเชื่อว่าได้เงินต้นคืนแน่ๆ ทีนี้ไม่ได้มีแค่นักลงทุนทั่วไปแบบเราๆ ธนาคารก็มาซื้อด้วย กองทุนต่างๆ ก็มาซื้อ ประกันสังคมยังเข้ามาซื้อ หรือบางทีรัฐบาลของประเทศอื่นก็มาซื้อหนี้พวกนี้ด้วยอ่ะรัฐบาลจีนไปซื้อตราสารหนี้อเมริกา กองทุนอเมริกาได้เงินก็เอาเงินนั้นมาซื้อตราสารหนี้ประเทศอื่น ตราสารหนี้จีนไทยวนไปวนมาแบบนี้ หรือบางคนไม่ได้ซื้อตราสารหนี้ แต่เราเอาเงินไปฝากไว้ในแบงก์ แบงก์ก็เอาเงินเราส่วนหนึ่งไปซื้อตราสารหนี้เหมือนกัน ทุกคนลองนึกภาพตามนะ เท่ากับว่าเราเป็นเจ้าหนี้แบงก์ แล้วแบงก์ก็ไปเป็นเจ้าหนี้รัฐบาล สรุปแบบแมวๆเลยว่า คนทั่วโลกก็ร่วมเป็นเจ้าหนี้รัฐบาลแบบอ้อมๆอีกทีนึง พอจะนึกภาพกันออกไหมวนไปวนมาแบบนี้ แล้วถ้าถามว่ามันไม่ต้องใช้คืนเหรอตามหลักการก็ต้องใช้คืนแหละ แต่สมมุติพอผ่านไป สิบ ปี ครบกำหนดต้องจ่ายเงินคืน เขาจะเอาเงินจากไหนอ่ะเขาก็ใช้วิธีการออกตราสารหนี้ตัวใหม่มาอีกรอบ หรือขอกู้ใหม่อีกรอบนึงนั่นแหละ แล้วยิ่งถ้ารัฐบาลขาดทุนมาตลอดนะ ต้องการเงินเพิ่มการออกตราสารหนี้ใหม่ก็ต้องออกมากขึ้นกว่างวดเดิม มันก็ยิ่งทำให้หนี้เพิ่มขึ้น และไม่ใช่แค่รัฐบาล ยู เอส เอ ด้วยนะ แต่เป็นรัฐบาลแทบทุกประเทศทั่วโลกก็ใช้วิธีนี้กันหมด ตัวเลขเงินบนโลกก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วถามว่ามันส่งผลเสียกับเงินในกระเป๋าของเราเราทุกคนยังไง มีใครพอจะตอบได้บ้าง น่าจะเดากันได้ไม่ยากใช่ไหม